เป็นไงบ้างเห็นรถชอบไหม
ครับ ชอบครับผม
แล้วทำไมเราถึงได้ซื้อรถกันไหนบอกท่านผู้ชมหน่อยพี่
ไปมาหลายที่แล้ว หลายที่มาก แต่เขาบอกว่ามันเป็นเคสที่ยากเขาก็เลยช่วยไม่ได้
ใส่หัวกันหมดเลย
ใช่ครับผม
โอ้
สายงานเราเป็นสายงานอิสช่างอิสระอย่างเนี้ยมันก็เลย
อ๋อเราทำรับเหมา
มันค่อนข้างที่จะ ยาก
ยากเอกสารก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ มันแห้วมาหลายที่อะทำให้เราแบบไม่กล้าที่จะไปไปหาเซลล์คนอื่นอีกอะไรอย่างนี้ไง
อืม สวัสดีแฟนเพจ Mitsubishi ทุกท่านนะกลับมาพบกันอีกแล้วกับแรงทุกโปร by โจ้มิตซูเดี๋ยววันนี้เรามีส่งมอบรถใหม่หนึ่งคันเดี๋ยวเราพาไปดูว่าลูกค้าได้อะไรไปบ้างในการซื้อรถกับเรานะฮะไป ด้านหน้าจะเป็นเจ้าตัวอักษร Xpander นะแต่ว่าตัวนี้เราจะใส่เป็นสีแดงตัดเข้ามาให้นะฮะกระจังหน้าแหมสวยไหม Rider M ทำพิษกระจังหน้าเราทำเป็นทรงของ X-Path มานะครับชุดแต่งจะเป็นของ Rider M ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าหลังแล้วก็ด้านข้างทั้งสองชิ้นนะครับตัวรายละเอียดเราจะไม่ค่อยอธิบายแล้วนะเพราะว่าทุกคลิปเราอธิบายไว้ทั้งหมดแล้วนะฮะเราจะมีแค่คร่าวๆให้ดูเฉยๆนะฮะล้อจะเป็นขอบสิบเจ็ดเหมือนเดิมนะฮะ ลุงมาทุกคลิปเลยลุง อยู่ทุกคลิปเลยนะ
เฮ้ย นี่กูจะไปอยู่แล้วนะ ไม่ง้อกูบ้างหรือไง
อยู่ใน YouTube กูทุกคลิปเลย กรณีเราใช้กุญแจตัว keyless ตัวนี้นะครับนี่ กดเปิดแล้วก็ปิดได้เลยนะฮะ เอาใหม่กุญแจ keyless สามารถเปิดปิดได้เลยนะฮะ เมื่อกี้มีกุญแจสำรองอยู่ในรถ มันเลยไม่ปิด ภายในเราปูพรม หก ดี ให้นะฮะวัสดุหุ้มหนังตรงนี้ต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากนะเพราะว่าวัสดุใช้ของโรงงานทั้งหมดนะครับเบาะใช้เทคโนโลยีแบบ heat guard นะระบายความร้อนได้ดีในกรณีที่เราจอดตากแดดเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ารถอะโดยปกติแล้วมันจะร้อนมากนะเวลาจอดตากแดดแล้วเปิดเข้าไปข้างในอะแต่เจ้าตัวนี้ถามว่าร้อนไหมร้อนแต่ไม่ได้เยอะถึงขนาดที่แบบอุณหภูมิมันขึ้นนะครับเพราะว่าเบาะตัวนี้มันระบายความร้อนได้ดีอยู่แล้วนะแล้วก็ ตรงทางขึ้นเนี่ยเราจะติด scuff plate Xpander มาให้นะอย่างที่บอกนะใครที่ได้ของแถมน้อยเนี่ยแสดงว่าไม่ได้ซื้อกับเรานะฮะ กันศาสตร์เราทำมาให้แล้วด้านข้างนะจะเป็นชุดแต่งของ Rider M ตัดสีแดงนะครับ ข้างหลังทำท่อคู่มาให้ด้วยนะฮะ โอ้โห นี่นี่มาดูอันเก่าเราถอดคืนให้ลูกค้านะฮะเพราะว่าเราเอาไปเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วแล้วก็ด้านหลังจะปูพรมปิดมาอย่างนี้ให้เลยนะฮะโอ้ท่อคู่แม่งสวยว่ะของ Rider รีวิวไปทุกคลิปแล้วอะแต่กระจังสวยคันนี้เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้าดีกว่าว่า รู้สึกยังไงหลังเห็นรถนะแล้วก็ทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถกับเราแล้วปัจจุบันลูกค้าทำอาชีพอะไรเจอเราในช่องทางไหนการจัดไฟแนนซ์ยากไหมนะไป ดึมดึมดึม
ครับผม
สวัสดีครับเป็นไงบ้างเห็นรถชอบไหม
ครับผม ชอบครับผม
แล้วทำไมเราถึงได้ซื้อรถกันไหนบอกท่านผู้ชมหน่อยพี่
ตอนแรกไปคุยอยู่หลายเพจมัน มันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ก็เลยมาเจอ
ทำไมครับเกิดอะไรขึ้น
อืมด้วยมันเป็น สายงานเราเป็นสายงานอิสช่างอิสระอย่างเนี้ยมันก็เลย
อ๋อเราทำรับเหมาใช่ไหม่อ่าพี่สังดาทำรับเหมา
ใช มันมัน มันมันค่อนข้างที่จะ ยากอืมเป็นมันมันมันเป็นเคสที่ยากคราวนี้
ยากใช่ไหมคิดว่ามันยากใช่ไหม อ่า
ได้มาคุยกับเซลล์พี่โจ้ก็เขาก็ค่อนข้างจะช่วยได้เยอะ ช่วยอ่าช่วยดันช่วยอะไรเยอะก็เลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อืมก็เลย ก็เลยมีความหวังที่แบบมามาคุยมามาซื้อกันครับผม
เอ้ย
ก็เลยไม่มั่นใจว่าจะได้ด้วย
อืม อ๋อคิดไว้แล้วว่าไม่ได้
คิดว่าได้ว่าห้าสิบห้าสิบ
มันยากใช่ไหมพอด้วยอาชีพเราเรารับเงินสดด้วยถูกป่ะเอกสารก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
มันยาก ใช่ครับ ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับมัน
ใครมาซื้อรถเราเราช่วยหมดแหละ
อืมตอนแรกผมไปมาหลายที่แล้วหลายที่มากแต่เขาบอกว่ามันเป็นเคสที่ยากเขาก็เลยไม่ช่วยไม่ได้
ใส่หัวกันหมดเลย
ใช่ครับผม
โอ้แต่ไม่เป็นไรคือแต่ละคนก็ผมผมมองว่าเซลล์ทุกคนก็ก็คงทำเคสไม่เหมือนกันลักษณะการคุยกันอะไรก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับผม
นะครับแต่ถ้ามาที่นี่ก็คือช่วยหมดช่วยทุกเคส
ซึ่งเจอนี้ คุยแต่ครั้งแรกก็มีความหวังแล้วมา
อืม โดนลูกค้าโดนขายฟัน <laughs> โดนตกโดนตกจังๆเลยมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมที่เขากำลังดูอยู่ไหมครับพี่
เริ่ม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 คุย ก็เอาคำเดียวไม่ไม่ไม่ผิดหวังอ่ะคุยกับเซลล์พี่โจ้ได้คุยอย่างเนี้ยเอาคำเดียวเลยแค่นี้ครับผม
ตัวยวบเลยอ่ะลูกค้าอวยอย่างเงี้ยตัวยวบเลยอ่ะ
ครับผม
สมมติคะแนนเต็มร้อย
ให้สักร้อยยี่ได้ไหม
ร้อยยี่หลอกเกินอวยเกิน
ไม่ได้อวยไม่ได้อวยเพราะว่าด้วยความเราก็อยากได้รถแต่เราไปมาหลายที่แล้วเราก็มันแห้วมาหลายที่ทำให้เราแบบไม่กล้าที่จะไปไปหาเซลล์คนอื่นอีกอะไรอย่างนี้ไงแต่พอ
<laughs> อืมก็ก็ผมก็เข้าใจนะเรื่องนี้เพราะว่ามันผิดหวัง
มันผิดหวังแล้ว
ไม่ได้อ่ะเออ
เราก็เสียกำลังใจว่าเออ
เราไม่ผ่านจริงๆหรอวะอะไรเงี้ย
อา อาชีพเราเนี้ยมัน
อืม
มันยากขนาดนี้เลยวะอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอมาเจอพี่โจ้ก็เออพูดค่อนช่วยได้เยอะ
ขอกอดที
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น
เฮงๆให้รถนำแต่โชคลาภเข้าสู่ครอบครัวนะพี่
ครับผม ครับผม ครับผม
ผมอวยพรเลยให้รถคันนี้ขนทองขนเงินเข้าบ้านอย่างเดียวนะครับ
ครับผมเหมือนกัน ครับผม ครับผม
ถูกหวยก็ขอให้เป็นรางวัลที่หนึ่งปิดรถคันนี้ไปเลย
ครับผม โอเคครับผม
นะฮะ เฮ้ยซึ้งไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ขอบคุณมากนะครับพี่ที่ไว้ใจกันแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ดูแลกันไปเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณมาก เหมือนกันเช่นกัน ครับผมครับผมต้องขอบคุณพี่โจ้ด้วยเพราะ
ได้
ช่วยกันมาเยอะดันกันมาเยอะเหมือนกัน
อืม
ถ้าถ้าเป็นที่อื่นก็ยังบอกหมดหวังเหมือนกัน
โอ้ยดราม่าเลยโทรหาพี่ออยพี่ชอดดี
เรา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันสวัสดีค่ะ
เราหาเงินไว้เราหาเงินได้เยอะจริงแต่ว่าด้วยอาชีพเราดูมาเยอะผมเป็น สิบเพจนะผมดู <laughs> รู้จักเซลล์มาเยอะเพราะว่าไปเคยคุยกับเขามาเยอะ
เออ ก็สุดท้ายก็มาจบกับเรา
<laughs> ใช่
เนาะก็ดีใจด้วยครับพี่
ใช่ ใกล้ๆบ้านก็มีแต่ทำไมเราต้องเขาจะบอกทำไมเอ้ยมาข้ามมาซื้อไกลจังก็
อ่าได้ก็ยังไงเดี๋ยวโจ้ปิดคลิปเลยขอบคุณมากครับพี่โหปิดแบบซึ้งๆเลย
โอเคครับผมครับ ครับผม
ขอบคุณพี่ศักดามากครับที่ที่ไว้ใจกันนะฮะอ่ะไป
ครับผม ครับ
ท่านใดยังไม่ได้ปิดคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยกับแรงทุกโปร by โจ้มิตซูไป